สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ดูดวงกับพี่ป๊อปชวลันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปดาวพระเกตุหรือว่าเลขเก้าย้ายนะครับ จากราศีกันมาสู่ราศีสิงห์นะครับ มีผลทุกๆราศีเลยนะครับ จะเป็นผลด้านไหน ด้านดี ด้านลบ ด้านร้าย และควรจะสวดมนต์ทำบุญแบบไหนนะครับ มาฟังกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เรื่องของดาวพระเกตุย้ายนะครับ อยู่สองเดือนต่อหนึ่งราศีเขาย้ายจากราศีกันนะครับ มาอยู่ราศีสิงห์ ตั้งแต่วันนี้นะครับที่ท่านได้ฟังคลิปนะครับ ท่านจะย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่สามกันยานะครับ ประมาณสี่โมงเย็นสี่สิบหกนาทีไปสู่ราศีกรกฎนะครับ มาเริ่มกันนะครับ ตั้งแต่ว่าดาวพระเกตุคือใครส่งผลกับมนุษย์อย่างไร ผมจะสรุปรวมสั้นๆ ไม่ต้องเว่นเวอร์มาก เพราะเชื่อว่าหลายๆคลิปหลายๆครูบาอาจารย์ทำไว้ให้ท่านหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านสังเกตเห็นพระราหูตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพรูปปั้นนะครับ หรือว่าองค์ใหญ่ๆริมถนนที่เราผ่านไป ท่านจะสังเกตว่าราหูมีแค่ครึ่งตัวเท่านั้นนะครับ บางปางบางองค์นะครับ ก็อมพระจันทร์ไว้หรือว่าราหูอมจันทร์นะครับ บางปางบางองค์มีพระอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราหูเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์และพระจันทร์และดาวพระเกตุนะครับ ดาวพระเกตุโดยสรุปแบบย่อความเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นเล่าเป็นนิทานให้เว่นเวอร์นั่นก็คือเป็นครึ่งล่างของดาวราหู ดาวพระเกตุส่งผลอิทธิพลให้กับคนทุกๆราศีนะครับ ใครอยู่ราศีไหนถ้าพระเกตุส่งผลชาวราศีนั้นๆนะครับ จะเป็นช่วงที่มีครีเอทีฟสูงในตัวเอง มีจินตนาการสูง มีความคิดแปลกแยก มีความคิดแผลงๆไม่ธรรมดานะครับ ถ้าตีด้านดีก็คือท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับครีเอทีฟเป็นนักคิดนักเขียน นักโฆษณา หรือว่า ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารโทรศัพท์ สัญญาณต่างๆบนอากาศรวมถึงนู่นเลยมนุษย์ต่างดาว มนุษย์อวกาศดีหมดเลยนะครับ ณช่วงสองเดือนนี้ท่านสังเกตนะ จะมีข่าวเรื่องมนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งแปลกปลอมเกี่ยวกับนอกโลกเข้ามาด้วยนะครับ ดาวพระเกตุนะครับมีอีกหนึ่งชื่อนั่นก็คือ ดาวแห่งนกสองหัวคืออะไรใครที่มีดาวร้ายๆทับลัคนานะครับ อย่างเช่น ใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเลขสามและเลขเจ็ดตัวแทนแห่งการผ่าตัดนะครับ ถ้ามีพระเกตุเข้ามาทับลัคหรือเลขเก้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านณช่วงเวลานั้นๆ ท่านก็เตรียมตัวให้ดี พระเกตุจะดึงสามกับเจ็ดให้ทะเลาะกันทันที พระเกตุจะดึงให้สามกับเจ็ดแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงผลทันที นั่นก็คืออุบัติเหตุการผ่าตัดนี่แหละครับ เขาเรียกว่าดาวแห่งนกสองหัวนะครับเอาละครับ เราว่าพระเกตุมากไม่ได้เดี๋ยวท่านโกรธนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูทั้งหมด สิบสอง ราศีดีกว่า ว่าพระเกตุจะส่งผลอย่างไรนะครับ ผมทำคลิปแบบสั้นๆ จับต้องได้ฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับ เริ่มต้นกันด้วยที่ชาวราศีเมษหรือว่าดวงเมืองนะครับ ชาวราศีเมษนะครับระวังเรื่องบุตรหลานการเจ็บป่วยของบุตรหลานบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยงจะสร้างปัญหาให้กับท่านนะครับจะมีโชคมีลาภแบบคาดไม่ถึงนะครับอย่าหวังนะครับเดี๋ยวมันมาเองอย่าไปคิดว่าเอ๊ะจะได้หรือไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวมันมาเองสำหรับชาวราศีเมษและชาวราศีเมษนะครับยังมีความซวยแบบคาดไม่ถึงด้วยนะครับควรจะสวดมนต์ทำสมาธิพูดแต่สิ่งดีๆในลักษณะของศาสนาของท่านนะครับศาสนาของท่านสอนให้ทำแบบไหนณช่วงสองเดือนนี้ทำให้เต็มเหนียวไปเลยนะครับและจะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งร้ายๆที่ผมบอกไปก็จะบรรเทาเบาบางลงด้วยนะครับราศีเมษนะครับสิ่งที่ท่านต้องระวังอย่างยิ่งก็คือการติดโรคในลักษณะของไวรัสหรือว่าโรคที่มาทางอากาศนะครับหรือว่าโรคที่อยู่ใกล้กันแล้วติดกันนะครับผมไม่กล้าที่จะเอ่ยคำว่าไวรัสโคโรนานะครับเพราะว่าเราไม่ใช่หมอเราเป็นนักพยากรณ์ขอพูดภาพรวมกว้างๆว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับการติดต่อนะครับท่านต้องระวังนะครับในช่วงสองเดือนนี้มีโอกาสสูงมี โดยเฉพาะผู้ที่พูดอยู่นี่แหละนะครับนักพยากรณ์อย่างผมก็มีสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นชาวราศีเมษนะครับ ก็ชาวราศีเมษสั้นๆแบบนี้นะครับฟังไว้ปฏิบัติไว้ระวังตัวไว้นะครับ ต่อไปนะครับชาวราศีพฤษภนะครับ ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับบ้านและรถให้ซื้อเลขที่บ้านไว้สำหรับท่านที่ชอบเล่นหวยแล้วก็เสี่ยงโชคนะครับ เลขที่บ้านเลขที่รถหรือว่าเลขต่างๆที่อยู่รอบๆตัวท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์จะฝันถึงตัวเลขสิ่งใดขอให้เชื่อในเซนส์ในฝันของท่านด้วยนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับระวังเรื่องฟืนไฟในบ้านให้ดีอารมณ์คนในบ้านด้วยนะฮะจะสะสมในลักษณะของ ไฟสุมขอนนะฮะต้องระวังเวลาระเบิดมานี่ไม่เหลือนะครับ ไปไหนก็ถอดปลั๊กถอดอะไรให้เรียบร้อยซะนะครับแล้วก็ในห้องน้ำนะครับพยายามอย่าใช้ปลั๊กไฟในห้องน้ำเด็ดขาดนะครับ ช่วงนี้ก็พูดจะจะจะจ๋ากันไปก่อนทำจิตใจให้ดีนะครับแล้วท่านจะได้รับโชคจากดาวพระเกตุแน่นอนนะครับ ใครที่ไปเกี่ยวข้องกับงานข้าราชการนะครับจะถือว่าดีมากเลยสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่มีเพื่อนเป็นข้าราชการพ่อแม่พี่น้องสังคมเกี่ยวข้องกับข้าราชการจะส่งผลในเชิงแบบสัญลักษณ์ของข้าราชการนะครับแล้วก็ รวมถึงรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับส่งผลดีมากๆเลยจะมีโชคเกี่ยวกับงานแบบนี้นะครับ อ้าวใครเป็นหน่วยงานข้าราชการแล้วอยู่ราศีพฤษภก็เตรียมตัวเฮนะครับอ่ะราศีต่อไปนะครับราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนะครับราศีเมถุนนะครับพระเกตุจะส่งผลเรื่องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมรอบข้างนะครับพระเกตุจะส่งผลให้สิ่งเหล่านั้นที่ผมพูดไปนะครับ หนุนนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะครับจากที่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจเราเลยเขาจะแปลเปลี่ยนไปในทางด้านดีนะครับชาวราศีมิถุนนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำนั่นก็คือการเจรจาแต่เรื่องงานแบบเน้นๆนะครับการพูดชัดถ้อยชัดคำนะครับแฝงตลกไว้หน่อยๆได้นะครับไม่ต้องเยอะนะครับไปไหนจะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดมากๆในช่วงสองเดือนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับใช้วาทศิลป์เยอะๆอย่าใช้หลักวิชาการมากก็พอนะครับสรุปว่าชาวราศีมิถุนนะครับใช้วาจาแบบสวยงามใช้ศิลปะเข้าช่วยวาทศิลป์เข้าช่วยทุกอย่างจะลงตัวหมดนะครับต่อไปนะครับชาวราศีกรกฎ พระเกตุนะครับจะส่งผลกับราศีกรกฎในเรื่องของการเงินจะมีงานมีเงินเข้ามานะครับจะมีเงินไปลงทุนจะหมุนเงินหัวปั่นเลยนะครับไม่รู้ว่าพูดไปนี่ดีหรือไม่ดีจะดีหรือไม่ดีนะครับอยู่ที่ชาวราศีกรกฎว่าทำงานการเงินแบบไหนด้านไหนสิ่งที่ผ่านมากระทำมาท่านทำในสิ่งที่ดีหรือเปล่าถ้าท่านประหยัดเป็นหมุนเงินเป็นช่วงนี้สิ่งนั้นๆก็จะส่งผลให้ท่านดีก็คือการหมุนเงินแล้วมันไม่มั่วนะครับส่วนใครที่ใช้เงินมั่วซั่วหมุนเงินก็ไม่เป็นช่วงนี้แหละดาวราหูจะมาสั่งสอนท่านแล้วว่าเฮ้ยทำดีๆหน่อยนะพยายามคิดพยายามไตร่ตรองเรื่องเงินดีๆไม่ใช่หมุนมั่วไปหมดเลยสุดท้ายปลายทางแล้วโควิดก็ยังไม่หมดเงินก็หมดด้วยนะครับ ดาวพระเกตุนะครับอย่างที่ผมบอกเป็นเทพแห่งความบังเอิญในบางครั้งเป็นนกสองหัวในบางครั้งด้วยนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของข้าราชการซะส่วนใหญ่นะครับใครที่มีรายได้สูงสูงนะครับมีเหตุให้ท่านจะต้องเจอสรรพากรเล่นงานแน่นอนนะครับใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการราชการนะครับมีส่วนที่จะได้ประมูลงานจะได้เงินจากวงการราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกปิดในบัญชีให้ชัดเจนงั้นท่านจะถึงคราวซวยแน่นอนนะครับพระเกตุไม่ช่วยนะครับเรื่องนี้ ต่อไปนะครับชาวราศีสิงห์พระเกตุเนี่ยเขาทับชาวราศีสิงห์นะครับแล้วก็เป็นธาตุไฟซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะต้องระวังก็คือไวรัสในอากาศโรคภัยไข้เจ็บที่ติดต่อได้มาจากทางอากาศนะครับระวังเรื่องการเจ็บป่วยในช่วงแรกๆของสัปดาห์ด้วยนะครับ ที่ท่านฟังคลิปอยู่นี่แหละท่านต้องระวังนะครับใครป่วยอยู่แล้วก็ขออวยพรอวยชัยให้หายเร็วๆด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านป่วยจริงๆนะครับโชคดีอย่างหนึ่งว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเล็งลัคนาชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นท่านจะเจอหมอดีโรงพยาบาลดีนะครับแต่เอาจริงๆแล้วช่วยกรุณาออกกำลังกายนะครับชาวราศีสิงห์เพราะว่าท่านจะป่วยง่ายช่วงนี้พยายามออกกำลังกายถ้าเกิดรู้สึกไม่สบายก็กินยาซะนอนพักผ่อนให้ดีนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ท่านป่วยป่วยมาแล้วมันยุ่งเพราะว่ามันดันมีไวรัสโคโรนาด้วยนะครับหมอก็คงจะกระเจิงแน่นอนนะครับท่านอาจจะไม่ได้เป็นด้วยนะครับแต่ว่าความรู้สึกของคนเวลาเราป่วยเรียกว่าหายนะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอาทิตย์ เป็นเกษตรเจ้าเรือนนะครับแปลว่าธาตุไฟซะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องของการปวดหัวตัวร้อนต่างๆจะมีตลอดเวลาสองเดือนนี้นะครับคงจะไม่ได้มีทุกวันนะครับแต่จะมีตลอดในช่วงสองเดือนนี้เพราะว่าพระเกตุเนี่ยจะมาดึงให้ไฟเนี่ยมันลุกขึ้นมานะครับสิ่งหนึ่งที่ราศีสิงห์ควรจะทำนะครับในเมื่อพระเกตุเนี่ยท่านเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับท่านควรจะทำวิปัสสนากรรมฐานมันจะทำขึ้นมากในช่วงนี้และส่งผลดีมากด้วยนะครับใครที่ชอบเรื่องเซนส์เรื่องญาณเรื่องศาสนาขอบอกว่าลุยเลยลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับต่อไปนะครับชาวราศีกันราศีกันเนี่ยเป็นภพอริของดวงเมืองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันมักจะเป็นราศีที่เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองและบุคคลอื่นๆอยู่ตลอดเวลานะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเพราะว่าดาวพระเกตุนะครับย้ายจากราศีกันไปสู่ภพวินาศของราศีกันภพวินาศในหลักโหราศาสตร์ไทยแปลว่าที่อยู่ด้านหลังนะครับที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างหลังเงียบเงียบมืดมืดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลเราเวลาเราเกิดความหายนะนะครับบอกก่อนนะครับเมื่อใดที่เราเกิดความหายนะในชีวิต ดาวพระเกตุจะกระโดดมาคุ้มครองชาวราศีกันทันทีนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆทำอะไรผิดพลาดก็มีคนดูแลคุ้มครองตลอดเวลานะครับถ้าแปลให้เป็นคนปกตินั่นก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือยามลำบากแต่มีข้อแม้นะครับต้องพูดต้องบอกต้องขอร้องนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไม่บอกใครไม่มีใครช่วยนะครับ ชาวราศีกันนะครับมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนแปลว่าการพูดการเจรจานะครับชาวราศีกันช่วงนี้ต้องพูดให้ดีนะครับพูดให้ชัดพูดให้เคลียร์และอย่าพูดเยอะนะครับ ช่วงเดือนแรกๆนะครับที่ดาวพระเกตุย้ายไปชาวราศีกันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนบ้านหมุนนะครับอะไรๆก็หมุนไปหมดทั้งเรื่องเงินเรื่องความรักชีวิตตัวเองคนรอบๆตัวมันจะหมุนวนมั่วซั่วไปหมดนะครับขอให้ชาวราศีกันตั้งจิตดีๆตั้งใจดีๆนะครับใครที่มีความอ่อนแอทางด้านอารมณ์ใครมีความอ่อนแอทางด้านอาชีพการงานอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่สู้ชีวิตอยู่แล้วท่านจะประสบปัญหาใหญ่นะครับส่วนใครที่เป็นชาวราศีกันแต่เป็นนักต่อสู้ชีวิตกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกับตัวเองท่านจะโชคดี เพราะดาวพระเกตุมันเป็นนกสองหัวนะครับมันจะช่วยเต็มที่เลย ต่อไปนะครับชาวราศีตุลชาวราศีตุลนะครับมีดาวพระเกตุเป็นลาภะ ดาวพระเกตุอย่างที่บอกเป็นเทพแห่งความบังเอิญเป็นเทพแห่งการช่วยเหลือเมื่อท่านมาเป็นลาภะนะครับท่านจะได้ราบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีคนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ท่านท่านจะเจอคนดีท่านจะเจอคนมีบุญนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับมีโอกาสได้คนที่ศีลเสมอกันหรือว่าได้แฟนจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าได้พระเป็นแฟนนะครับอย่างเช่นไปทำบุญอย่างเงี้ยก็จะเจอคนที่มีเนื้อนาบุญเจอคนที่มีบุญเท่ากันและมีโอกาสได้เป็นคู่ครองกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคู่ครองสำหรับชาวราศีตุลในช่วงสองเดือนนี้ก็คือคนมีสีคนทำงานข้าราชการคนที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็ใครที่มีแฟนเป็นข้าราชการคนมีสีอยู่แล้วท่านจะได้ราบได้โชคจากแฟนของท่านนะครับ ส่วนชาวราศีตุลนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือแม้ว่าดาวพระเกตุจะเป็นดาวแห่งการช่วยเหลือก็จริงแต่ดาวพระเกตุมันแปลว่าอากาศธาตุนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อโรคหรือติดไวรัสอะไรต่างๆได้เร็วนะครับเพราะว่าอากาศธาตุโรคภัยที่เกี่ยวกับบนอากาศเป็นลาภให้ท่านนะครับก็คือมันมาแบบเร็วๆไวๆมาแบบทุกขลาภนะครับดีก็ส่วนดีนะครับร้ายก็ส่วนร้ายท่านก็ระวังเอาเองนะครับดีก็เก็บไว้แล้วก็เพิ่มพูนความดีไว้ส่วนร้ายๆท่านก็ป้องกันเอานะครับ ต่อไปนะครับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับมีพระเกตุเป็นกัมมะ ย้ายไปอยู่ภพเกี่ยวกับการงานนะครับเพราะฉะนั้นการงานจะวุ่นวายน่าดูเลย หมุนกันแหลกลานนะครับแล้วก็ท่านจะได้รับงานในสิ่งที่ท่านไม่ควรได้รับก็คืองานมันงอกขึ้นมา ไม่เสมอกับเงินเดือนที่ท่านได้รับอยู่นะครับก็ ถ้าเป็นคนง่ายๆก็ทำทำไปนะครับถ้าเป็นคนยากๆก็ลองพิจารณาดูว่าสมควรทำหรือเปล่านะครับอันนี้แล้วแต่ตัวท่านนะครับส่วนราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่แปลกประหลาดในดวงเมืองอยู่แล้วนั่นก็คือราศีแห่งความลึกลับราศีแห่งเซนส์แห่งญาณราศีแห่งการรับรู้อะไรเร็วๆไวๆนะครับราศีแห่งเขาเรียกว่ามรณะของดวงเมืองนะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นชาวราศีพิจิกและทำงานขายประกันเกี่ยวกับความตายขายโลงศพนะครับขายของมือสองขายของนำเข้าส่งออกหรือว่าขายของแบบประเภทปิดบังภาษีหรือว่าเป็นความลับอันเนี้ยช่วงสองเดือนเนี้ยจะถือว่าส่งผลดีมากนะครับใครที่ทำงานโฆษณานะครับครีเอทีฟหรือทำงานเกี่ยวกับการเขียนใช้ความคิดแบบนี้นะครับหรือว่าทำงานอะไรต่างๆที่ support ให้องค์กรนะครับอย่างเช่นทำงาน เขียนสคริปต์ให้กับองค์กรใหญ่ให้ผู้นำได้อ่านช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกมือขึ้นมากนะครับก็มองหางานแบบนี้ไว้ก็ดีก็ขอให้โชคดีนะครับชาวราศีพิจิก ต่อไปนะครับชาวราศีธนูชาวราศีธนูในช่วงสองเดือนนี้ขอให้เข้าทางพิธีทางศาสนาหรือว่าสิ่งดีๆสิ่งลึกลับไว้นะครับใครเขาชวนไปสวดมนต์สวดพรเข้าวัดไปหาอะไรแปลกๆในโป่งในป่านี่ลุยได้เต็มที่เลยถือว่าจะได้ของดีๆกลับติดไม้ติดมือมานะครับแล้วก็ส่งผลดีทางด้านจิตใจด้วยนะครับ ทางด้านบุญกุศลและวาสนาจะทำขึ้นมากในช่วงนี้เพราะว่าภพสุภะถือว่าเป็นภพที่ดีที่สุด ของคนราศีธนูนะครับและยิ่งดาวพระเกตุเป็นอากาศธาตุเป็นเทพพระเจ้าด้วยนะครับก็จะถือว่าดีมากขอพรสิ่งใด แล้วลงมือทำนะครับถือศีลภาวนาสวดมนต์แล้วลงมือทำสิ่งดีๆท่านจะได้ผลดีได้เร็วมากเลยนะครับราศีนี้เอาสั้นๆไม่ต้องพูดต่อแล้วนะครับเพราะว่ามีแต่ดีกับดีมีวงเล็บนะครับเน้นเฉพาะเรื่องศาสนาเท่านั้น ชาวราศีธนูนะครับสองเดือนนี้ลองสังเกตตัวเองว่าได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆญาติพี่น้องเก่าๆที่เราไม่เคยเจอกันมานานหรือเปล่านะครับหรือว่าฝันอะไรเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆฝันอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เคยคิดไว้นานแล้วแล้วไม่เคยเจอนะครับแล้วเก็บมาเป็นความฝันถ้าเป็นแบบนั้นขอให้เชื่อเซนส์เชื่อความฝันนะครับจะส่งผลให้กับชีวิตได้ดีมากนะครับต่อไปนะครับชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรนะครับระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงของเดือนนี้นะครับชาวราศีมังกรต้องระวังเรื่องสมอง ศีรษะดวงตาหลอดเลือดหัวใจนะครับ ราศีมังกรนะครับจะมีความฝันแปลกๆเซนส์แปลกๆมีญาณเพิ่มมากขึ้นถ้าท่านเคยปฏิบัติเรื่องนี้แบบนี้อยู่แล้วก็ลุยทำให้เต็มที่นะครับใครที่ยังไม่เคยปฏิบัติไม่เคยลุยเรื่องเซนส์เรื่องญาณก็ลองทำดู ใครที่ขายเครื่องมือแพทย์อยู่นะครับถือว่าดีมากใครที่ขายแท้งสำหรับหายใจผู้ป่วยอะไรพวกนี้นะครับเอาทีว่าเครื่องมือแพทย์ทั้งหมดที่ช่วยการพยุงชีวิตคนที่ใกล้ตายใกล้เสียชีวิตจะถือว่า work มากในช่วงนี้นะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิก็ถือว่า work มากส่วนใครอยากแก้เคล็ดให้เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับมูลนิธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับคนตายโลงศพเครื่องมือแพทย์มูลนิธิอะไรช่วงนี้นะครับจะถือว่าช่วยหนุนนำความดีของชาวราศีมังกรได้หมดเลยนะครับชาวราศีกุมชาวราศีกุมนะครับใครโสดนะครับจะได้คนที่มีศีลเสมอกันจะได้พบได้คุยกับคนประเภทเดียวกันทำงานแบบเดียวกันคิดเหมือนกันนะครับ หุ้นส่วนคู่ครองนะครับจะทำให้ตัวเองปั่นป่วนพอประมาณสำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงของเดือนแรกๆนะครับก็ชวนไปทำบุญทำกุศลกันซะสิ่งดีๆจะได้บังเกิดเกิดขึ้นนะครับ ชาวราศีกุมนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องระวังในช่วงสองเดือนนี้ก็คือช่วงของกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับช่วงของการปวดหลังนะครับเรียกว่าโรคยอดฮิตก็คือกระดูกทับเส้นประสาทอะไรพวกนี้นะครับถ้าท่านออกกำลังกายได้ก็ขอแนะนำเรื่องของโยคะเรื่องของสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับกระดูกและการยืดเส้นยืดสายนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับชาวราศีกุม ต่อไปนะครับชาวราศีมีนปัญหาอุปสรรคต่างๆจะมีเข้ามานับจากนี้สองเดือนแต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ด้วยการ create ชีวิตนะครับไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบเดิมๆที่ท่านเคยทำอยู่ท่านจะต้องระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงานราชการใครที่ดีลงานกับหน่วยงานราชการไว้ช่วงนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเจอคำสั่งอะไรบางคำสั่งที่ไม่ชอบมาพากลก็ทำใจไว้ก่อนเลยว่าทำงานกับข้าราชการราศีมีนมีปัญหาแน่นอนนะครับท่านจะต้องใช้คำว่าได้พี่ดีครับกับหน่วยงานราชการหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านทำอยู่ดีลอยู่นะครับเพราะว่าราศีมีนมีปัญหาอย่างหนึ่ง ไม่รู้ปัญหาหรือข้อดีนะครับชาวราศีมีนจะรู้ลึกมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาดีลงานกับใครพูดจากับใครตัวเองรู้มากกว่าเขามันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเขาพูดผิดขึ้นมาเราก็จะเกิดอาการที่ไม่ดีอึดอัดชอบเถียง ชอบบอกชอบสั่งสอนคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็นข้อดีของท่าน แต่ถ้าท่านอยู่ร่วมกับสังคมส่วนใหญ่แล้วถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ ครบแล้วนะครับ สิบสอง ราศีสำหรับดาวพระเกตุย้ายจะส่งผลอย่างไร คลิปสั้นๆคำแนะนำสั้นๆนะครับ ส่วนเรื่องของการสวดมนต์รับ พระเกตุหรือว่าขอพรจากดาวพระเกตุนะครับ ใน Google ใน YouTube มีเพียบเลย ผมไม่ลงทำให้แล้วกันนะครับ ท่านไปเสาะแสวงหาเองถ้าท่านอยากสวดนะครับ การสวดของดาวพระเกตุไม่ยากเลยเก้าจบ จะนั่งรถจะเดินอยู่จะกินข้าวท่านทำได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะฮะสำหรับใครที่เป็นพวกเจ้าพิธี จะต้องใส่ชุดขาวจะต้องทำตามกี่โมงกี่โมง อันนี้ถือว่าเป็นเลิกของท่านนะครับ แต่สำหรับผมอยากแนะนำว่าขอให้เป็นฤกษ์สะดวกแล้วกัน เพราะเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนปกติทั่วไปไม่ใช่พระนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียทำอะไรก็ทำไป แต่ว่าระลึกถึงบทสวดมนต์ได้ทั้งวัน ใครที่อยากสวดเก้าจบ นับไปเลยนะครับ เช้าบทหนึ่งกลางวันสองบท เย็นสามบทแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ชาว สิบสอง ราศีแล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตาม